พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะฮะชาวสงขลา และก็ที่อยู่ในประเทศ พรรคประชาชาติเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พรรคประชาชาติ เราให้ความสำคัญของประชาชนเป็นพรรคเพื่อประชาชน เรามองว่าประชาชนมีความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เรียกว่าพหุวัฒนธรรมพรรคประชาชาติเห็นว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราต้องให้เกียรติให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ดังนั้นการเกิดของพรรคประชาชาติจึงเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการที่จะมาแก้ปัญหาของประเทศคือแก้ปัญหาที่คน พรรคประชาชาติได้ตระหนักว่า คำพูดเนี่ย มันจะไม่สำคัญเท่าการกระทำการกระทำ จะไม่สำคัญเท่ากับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องจะเห็นว่า เราไม่ต้องดูไปไกล ในตลอด4 ปีหรือ8 ปีที่ผ่านมา จังหวัดภาคใต้ ชายแดนก็คือ5จังหวัดเนี่ยเราจะเห็นผลจังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดนะฮะ ท่านจะเลือก ของเก่าเพื่อจะให้ยากจนต่อไปหรือ จังหวัดนราธิวาสก็จะเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดอันดับ2นะรวมถึงภาคใต้ทั้งหมดนี่คืออะไรครับนี่คือการบริหารประเทศที่ไม่ให้ความสำคัญกับประชาชนการบริหารประเทศที่นำประชาชนไว้ข้างหลังพรรคประชาชาติจึงมี4ชุดนโยบายที่สำคัญก็คือ ประการที่1เราจะสร้างประชาธิปไตยให้กับชุมชนคืนสิทธิ์คืนอำนาจให้กับประชาชน วันนี้เราได้แต่เพียงรัฐธรรมนูญเราไม่ได้ประชาธิปไตยดังนั้นการที่จะคืนสิทธิ์คืนอำนาจให้ประชาชนผมหนีไม่พ้นว่า เรา ต้องคืนอำนาจก็คือ เราน่าจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องโอนงบประมาณของส่วนกลางให้องค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างน้อยที่สุด 40% ใน2 ปีแล้วก็ 50% ในปีที่4อันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็นเพราะว่าคนที่จะรู้ดีคนที่อยู่กับประชาชนก็คือ ท้องถิ่นดังนั้นอันนี้อันที่1อันที่2เราหนีไม่พ้นว่า ความเป็นเผด็จการหรือการ อำนาจนิยมต่างๆเนี่ยมันแฝงมารัฐธรรมนูญเราจำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญโดยให้ประชาชนเป็นผู้ร่าง และที่สำคัญในรัฐธรรมนูญอันนี้เราต้องกล้ามาคืนสิทธิ์ให้กับประชาชนคือเราจะต้องมีการกำหนดกฎหมายให้ประชาชนมีสิทธิและมีที่ดินทำกิน วันนี้เป็นอันตรายกับประเทศเป็นอย่างมากเพราะว่า สิ่งที่เป็นพื้นฐานแผ่นดินเกิดของทุกคนเนี่ย หลายคนไม่มีสิทธิ์ในแผ่นดินตายเพราะแผ่นดินตายเนี่ยเป็นของรัฐหมดเราจะเห็นได้จากวันนี้ถ้าเราพบว่าที่ดินถ้าเราไม่กล้าปฏิรูปที่ดินดังนั้นพรรคประชาชาติจะเป็นพรรคการเมืองที่จะเริ่มต้นโดยการปฏิรูปที่ดินใครที่เป็นครัวเรือนเกษตรกรต้องมีที่ดินอย่างน้อย20ไร่ การมีที่ดิน20ไร่นี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย วันนี้เราจะทราบว่าเมื่อเราไม่มีการกำหนดเพดานการถือครองที่ดินและเราไม่กล้าใช้ กฎหมายภาษีที่ดินเราจึงทำให้คนกักตุนที่ดินมองที่ดินเป็นสินทรัพย์ก็คือกักตุนมีตัวเลขจากการวิจัยหลายครั้งว่าคนบางคนมีที่ดินถึง 600,000 ไร่ คนจำนวนมากไม่มีที่ดินวันนี้เราต้องกล้าเดินไปตรงนั้นและที่สำคัญที่สุดก็คือความล้มเหลวในการบริหารป่าไม้และที่ดินเราจะต้องแก้กฎหมายป่าไม้และที่ดินโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะต้องทำให้ ใครก็ตามที่ไปบุกรุกที่ประชาชนจะต้องประชาชนได้รับคืนสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่พรรคประชาชาติได้เสนอแก้พรบอุทยานพรรคประชาชาติได้เสนอแก้ป่าสงวนแล้วก็เชื่อว่าในสมัยหน้าจะถึงและที่สำคัญอย่างยิ่งเราจะมีสวัสดิการมาสร้างคนเพื่อให้คนไปสร้างสังคมไปสร้างชาติโดยตั้งแต่เกิดถึงเชิงตะกอนจะต้องเป็นสวัสดิการการแก้ปัญหาความยากจนไม่สามารถจะทำได้แล้วถ้าเราไม่นำประเทศไปสู่รัฐสวัสดิการดังนั้นเด็กในครรภ์ ของแม่เนี่ยอย่างน้อยต้องได้ 4,500 0 ถึง 7 ปีต้อง 4,500บาท
หมดเวลาครับ
แล้วก็ต้องเรียนฟรีมีคุณภาพครับขอบคุณมากครับ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาครับพรรคประชาชาติครับ